ท่านด้วยนะครับแก GLTV นะครับ วันนี้เราจะมาเป็นมือปืนนะครับผม โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลย ชื่อเกมก็มีบอกแล้วนะครับขึ้นมา โอเค มันเป็นตัวไหนครับ ขอเป็นลุงมืดนะครับ ชื่อมันต้องชื่อทอถุงนะครับ น้องทอถุง เฮ้ย ตาย <coughs> ไอ้รูปน้องแม่พิมพ์ของผมมันไม่ใช่รูปผมครับรูปน้อง ไม่ใช่รูปผมครับ ตายซะมึง แม่นจริงกูเนี่ย โอ้ยเวนกดแก้วช่างแม่งยิงไปเลย ยิงอาจกระตุกหน่อยนะครับ โอ้ยโฆษณาขึ้น กูนะไม่เปลี่ยนได้ขึ้นมา โอ้เกมนี้แม่งกูเล่น เป็นคนละ เวอร์ชัน โอ้แม่งน่าเล่นกันนี่ มันก็คล้ายปืนเนี่ย ยิง เราสี่แล้วจังหวะนี้ยิงหัว หัวตายหัวเละ แม่นนะครับ โคตรง่ายนี่ ยิง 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 เอ้ย เอ้ย แล้วเอ้า ไม่ตาย มาโอเคมาต่อเลยแม่งโฆษณาอีกแล้ว เหรียญนึงเรากระสุนหมดยิงพลาด มาเจอไอ้โลนใส่หมวก ยิงหัว เออโอ้โหไอ้ควายโฆษณาอีกแล้วโอเคมาต่อเลยนะครับ แม่งโฆษณาขึ้นได้จังวะ นี่จะแก้ปิดเน็ตปิดทุกอย่างนะครับเล่นออฟไลน์ไปเลย หัวเลยนี่ซ้ำซ้ำ ซ้ำอีกลูกแม็กเลย ไม่นุกว่ะ เฮ้ยกูยิงไม่โดนอ่ะ ยิงหัวแม่งเลย มาลูกนี้ เจอมือปืน ยิง ไม่ได้กลัว ยิงซ้ำ มันไส้ยิงซ้ำแล้ว มาคนสุดท้ายแล้วไม่คนสุดท้าย คือไอ้ควายโฆษณาอีกแล้วโอเคเรามาต่อกันเลยต่อกันเลย แม่งโฆษณาเมื่อกี้มาจบยังเนี่ย มึงใจมันไม่จบเอ้ย ไอ้เวรมึงปามีดใส่ไอ้เหี้ยโฆษณาอีกแล้ว โอเคมันมาต่อกันเลย ยอมยอมยอมแม่งบากหัวกูเลย ไอ้ตัวไอ้หัวล้านหน้าหัว ยิงหัวเฮ้ย มันต้องตายโอ้ย กูแม่งเกือบตายกูน่าแล้วเว้ยเซฟครับ โอ้โห คนเทพครับ ก็มีแค่นี้ จังแม่งอะไรสิ้น โอเคใครชอบไปโหลดได้นะครับนี่ชื่อเกมนะครับ โอเคแล้วใครชอบกดไลค์ด้วยนะครับผมกด subscribe ด้วยนะครับให้กับเชียร์ทีวีครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ